กำลังนี้น้อยนพื่องพวกเราเนาทุกคนเนาะคนที่บอกแจ้งจะมาสวนเดือดนี่ก็เงินคนทุนคนหานไข่เคื่องเดี่ยฮาชิบะ ซื้ออ่าบนนน้องเะหมู่บ้านเนาะต้นนี่แหละที่บอกแก้วจะเข้ามาสวยบริเหลืออ่าเอื้อยๆเหมือนเนาะเห็นบอกบอกแก้วจะปึงจนจำบ้านแล้วเนาะงานตะลบอนตะลบอลนะพี่น้องที่งานหลังเล่นน้อยนะพี่น้องเนี่ยงานหลังนี่ที่บอกแก้วจะเข้ามาเนาะเดี๋ยวนี้ถ้า เอ้ยอายเพอยู่เนาะอะตอนนี้ฮามาฮอนแทนเอ้ยแล้วน่เลยเนาะเออยม่แหละไม่แหละมาฮอนนะเพราะจะนัดกับเอ้ยเพื่อนตอนสามที่หลังเนาะแม่แหละพอวินมาซอยเอ้ยเพื่อนนะป้าคงจะเข้าขึ้นบึงเฮือนนะทุกคนเออตึมมาขึ้นมาบุ๊บบอ๊บใครนั่งไหนน้องหามห่อนแทนแล้วเนาะจานเลยขึ้นมาเลยแล้วน้องใายเป็นเงินป้องให้กับน้องเนาะ พลมเอ่ิบะเกคนทุ่งห้องนอนะเนาะเออห้องนอนกับบมีเหย่บมีทอทัดพัดลมทอรทัดเป้ทอทัดเจ้าหัวเอ้ยไปใส่ละทวนจะไปเก็บหอยทอทัตซิตี้นาดไนแปหละโอ้ยไปไหนเอื้อ้ยเ้เเลลเู้เียงเเี ส่วนนั้นท uh huh. mm ําหาเจ้ามันนั่งนี่นําเจ้าหันก็เป็นนัดเจ้าแล้วเฮาจะไปเทีนอกพุ่นน่ะก็แม่นอนอย่ันเพิ่นจได้จาเงินมาซอยเนาะสิไปอันิย่าเนาะโอ้ยเพิ่นบ่บายแเนาะบ่โทรโอ้ยกโทรแล้วเนาะเพิ่นาเพิ่นออกมางไดเงินปนโต๊าประมาณเท่าไหร่หลายอ๋อ ก็ยา<บ>ิมเเดเออค่อยไปเก็บหอยเขาไปเขบกไ,ได้กินได้สัลายเด้ไอืผู้นั้นผู้นี้เอาใหมานี่มาให้กินอ,อืผู้ขขยตุนคเขามาซอยมุมไฟจะไม่กบบังบังกดบังกิดมีอย่างนเนาะออยเนาะคนนะคือทุกคนเห็นนะพี่น้องเนาะอตอนนี้กเันเ,นนเอ,อ้อยไปเนาะก็อ,อ,น,อน้ำเย็ก๊อกของเก้าเขามาให้ตามเจ้าเขาไปห่งร้นเสียไฟไดอกเะ เครื่องเป้หมดแหละเขาเก็บให้ค่ะอือาตอันเทียบมันเทียบคะได้เทียบแต่ละตั้งกล้องหมดเลยต้องบอกเกลีวชิให้เอ้ยเพิ่นขอบใจขอบใจคุบพ่ขอบใจไงเด้อำเครื่องมาซอยเี่แหละเด้อให้ขึ้นให้เกินเด้อคูณมาสอยนี่เด้อเอ้ใหบอกอาย้บอกเพิ่นเสื้อวัฒนาค่อยนะผู้ที่ฝากเงินมาให้บอกเกลวแล้วก็บอกเกลียวไปซื้อเครื่องเนาะผมอยู่องกินเครื่องอาหารแห้งเนาะ มาให้เอือยคนนั้นทุกคน,นเนาะมาหดมาถึงเลยมาหดมาถึงมาเด้อใช่เอบเอ,อบุญคำที่มาช่วยเลยมันก็ฝาคคมขอผู้คขอบใจทางเมืองไทยพี่น้องเมืองไทยแลลวเนาะบอกแก้วก็มาพี่แหงายค่ะพญาลกค่ะที่ม,มาช่วยเหลือ อันนี้สุดนอดสุดหน้าเอฟซีทุกคนอ่ามีหลายก็ฝากมาหลายเนาะบอกแก้วก็ซื้อซื้อหลายๆเด้ออันนี้ก็อิงตามงบเนาะทุกคนเนาะงบน้อยบอกแก้วก็ต้องมาน้อยเนาะคันงบหลายบอกแก้วก็ต้องมาหลายเนาะพี่น้องอิงตามงบประมาณเนาะทุกคนเนาะมาตามงบประมาณงบประมาณขวดเจ้าเดี๋ยวนี้ยังเก็บเก็บถังโอ๊ตกเก็บหอยมาสั่นลูกคนเบียเก็บโอ้โหไปก็ไม่ได้กินเลยเหรอคื่อนี่ข้าวสารที่บอกแก้วเอามาเนี่เนาะตันนี้มันนี่ ข้าวสารก็เป็นข้าวเจ้าทุกคนเพราะว่าซื้อไม่ผัวเนาะผัวเราเป็นไส้ติ่งทุกคนเออพี่ป้าป้าเนาะได้กินข้าวเจ้าจ้ามปะป้าใช่ออืแล้วก็มาม่าเนาะเดี๋ยวนาะหน่อยมาม่าเดี่ยวน้อมาม่ามิมี่ไปไแล้วเพื่อนเนาะเครื่องแก๊สทุกคนเนาะเครื่องแก๊สเครื่องรังเงินเนาะมีด้วยมีด้วยสามแพ็คมัทุกคนเนาะสามแพ็คสองสามแพ็คประมาณนั้นเนาะ จะตะเอ้ยเพื่อนก็ฝากคำขอบใจหาวัชนาคอยอยู่เอฟซีของบกแก้วอยู่ทางกรุงเทพหมดเลยให้หายพญากรัวค่ะขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเศรษฐกิจอ่าทั้งมีดีได้น้อพี่น้องเนาะแต่ละคนเนาะว่าบกแก้วว่าได้นัดกับเอ้ยเพื่อนแล้วเชื่อหนึ่งแล้วตอนนี้มาสัมภาษณ์เนาะมาสัมภาษณ์บกแก้วก็มอบนมกับอ่ามอบนมให้เนาะประมาณกับเพมซีให้บอกไม่ไม่เพื่อนมามอบนมให้แมนแมนแมนก็มีแหงย้อนเพื่อนต่อยมือหนึ่ง วนนี้เฮียก่อนอะไรแล้วสิก่อนแล้วก็ซีก่อนซีนะทุกคนนะคนใดอยากมีเชื่นมีฮอนอยากโอนตังเข้ามาโอนเงินมาจะสวยน้องเพิ่นกูแอดมาได้เนาะนี่สบายดีเพื่อนตัวหาสบายดีไหมลูกสบายดีตอนนี้ว่า,าน,น้องเกี่ยวมาคนหน้าบอกแก้วเชื่อมาหลายๆเนาะพี่น้องเนงาะทีทุกคนท่านออยากสวยเอื้อยไอพนกฝากหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งซับสไคร้เนาะ ให้บอกแก้วมาเป็นตัวแทนให้เนะทุกคนเนาะงานซานก็คือทุกคนเห็นนะเ,เน,ะนาะเงินก็อยู่ดินเจ้าต้นบอกดินเขาพิ่นมาได้นีแล้วกันดีอืมตอนนี้อยู่ดินเจ้าทุกคนเราอยู่ดินของรัฐด,ดินของรัฐตัดคันทึกเป็นโครงการเป็นโครงการอ่าเจ้าไมา้ตรลาบุกเบิกตลาดมืดเนาะนี่คือโครงการของจีนลาวเนาะคันเพ่นไม่ตั้งเมื่อไหร่ก็ได้หนีมันน่นเนาะ เอาพวกเงินจำซาอยู่พอจำซาเนาะพี่น้องเนาะพวกเงินพอจำซาพออ่าไปอันนั้นต์อันนี้น,ะน้องเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะขอฝากเอื้อยเห้ผนเดรับน้องทรายผลเดร็กทุกคนเนาะนี่เอืเ้อยกันเนาะขอขอบใจเนาะทุกคนเนาะเอื้อยห้ขอขอบใจไหมเนาะนนะเอือขอบใจขอบใจนะ